สวัสดีครับวันนี้กับ LINE Rangers นะครับ ก็จะทำเป็น ถ้าไม่ลืมก็จะทำเป็น daily เลย วันนี้ก็ จะมาโชว์มาเล่นโชว์ ว่าสุ่มได้อะไรบ้าง คลิปจะได้ไม่ยาวครับรีบเลย เวลามันได้ก็ดีใจไงอยากอวด ถ้าไม่กดผิดกดถูกนะ เปลี่ยนทีม กดบาเรียแล้วก็ลุย จะ happy มากเลยถ้าได้ตัวบวกหกดาว ใช่ครับจริง ถ้าให้ชัวร์ครับใส่ไปเลยครับ จ่ายเพิ่มแค่เจ็ดร้อยชัวร์กว่าเยอะ แพ้มาเนี่ยไม่คุ้มเลย มาแล้วครับช่วงสุ่ม Random อืมหกดาวตัวนี้ปะ โอเครอบที่สอง พอได้สเต็ปแล้วก็จะง่ายแล้วครับ พอกดเต็มแล้วผมก็เปลี่ยนทีม กดโล่กดเพื่อน แล้วก็ลุย ให้มันเข้ามาใกล้ๆกันก็ได้ครับ แล้วก็แช่มันจะได้โดนป้อมช่วยเองด้วย พอน้ำแข็งแก้หมดก็พิศาจไปฟรีดไป เฮ้ย ทอร์นาโดเลย อย่างที่ว่าถ้ายังไม่มีตัวก็ พยายามเก็บระดับต่ำต่ำกว่านี้ก่อน แล้วก็อัปเกรดตัวเก่งๆขึ้นมา โอเคครับเรียบร้อย มาสุ่มอีกรอบ อืม ด่านพวกนี้ให้ค่าประสบการณ์เยอะด้วยนะครับ ก็พยายามให้มันโดนแช่ใกล้ๆหน่อย จะได้ถูกยิงจากสองป้อมเลย ใกล้หมดก็พัดกลับไป ครับ สู้ง่ายเลยเหนื่อยตอนสุ่มนี่แหละ หกดาวตัวไหนก็ได้ ที่ไม่ใช่กบเขียว แม่ขอมากเลย เล็งกันครับเล็งเล็งเล็ง อะไรกันวะ ไอเทมพวกนี้ชักเกลือแล้วนะ มีเยอะมากแล้ว แต่ไม่มีตัวไปอีโว ถ้าเล่นบนแท็บเล็ตจะง่ายกว่านี้ครับ เพราะฉันใช้เมาส์เนี่ย กดได้ทีละจุดไง แท็บเล็ตมันสิบนิ้วอะ แล้วบางทีมองหาเมาส์ไม่เจอด้วย เอฟเฟกต์มันเยอะ ตัวแจกฟรีนี่รู้สึกว่า โอเคนะครับ ใช้ได้อยู่ เพราะมันโจมตีเร็วแล้วก็ skill จะออกเร็ว อีกตัวที่จะม่วงชุดดำอ่ะที่มี skill buff โจมตีให้เพื่อน มันจะโจมตีช้าแล้วก็ เล็งนานเหลือเกินกว่าจะโจมตีได้ ส่วนใหญ่จะตายก่อน ออกซ้ายออกขวาเว้ย โอกาสสุดท้ายแล้วครับ ไม่ต้องรีบเลยนะครับ คือถ้าทีมไม่เก่งก็ปรับสเต็ปเอา มาครับ โอ้ไม่มีลุ้นเลย โอเคครับ จบไปก่อนในส่วนของ Endless Golden Desert ครับ สวัสดีครับ